สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น PVP ในโหมดชั้นสูงกันบ้างนะครับ กับ Escanor ฉลองครบรอบ 5 ปีของเกม 7 บาป Grand Cross นะสำหรับสาเหตุที่ผมมาเล่นในโหมดชั้นสูงนะครับ เพราะในโหมดสามัญค่าพลังไอที่ผมเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แล้วโอกาสเริ่มก่อนมันก็เยอะไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้ามาเล่นโหมดชั้นสูงเนี่ยโอกาสที่เริ่มหลังน่าจะมีเยอะกว่าโหมดสามัญนะ ผมก็เลยมาเล่นที่โหมดนี้นะครับ ที่สำคัญทีมนี้เป็นทีมที่ค่าพลังไม่สูงมากนะครับ ก็สำหรับสมาชิกในทีมนะครับจะประกอบด้วย Escanor Fest ตัวใหม่ นาโอฟุมิ บันแสง แล้วก็อาร์เธอร์เขียว support ครับสำหรับอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปแล้วกัน ก็สำหรับคอนเซปต์ทีมนี้นะครับ turn แรกเราต้องยืนให้ได้ไม่ตาย แล้ว turn ที่2เนี่ยเรารอสวนเขาคืนนะ เพราะถ้า turn 2ได้บอกเลยว่าทีมเราเนี่ยจะโคตรอึดขึ้นแบบมหาศาลนะครับสำหรับความสามารถเสริมความถึกของทีมนี้ อย่างแรกสุดเลยนะครับก็จะเป็นของพี่บันแสงที่จะสามารถสร้างอาณาเขตขโมย จะช่วยเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของพวกพ้องที่กำหนด 5% ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับ นอกจากนี้ในอาณาเขตขโมยเนี่ยยังลด damage ที่พวกพ้องได้รับลงถึง 20%นะครับ ส่วนพี่บันเองเนี่ยจะได้ลดแถมไปอีก 20%เป็น 40%นะ ส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ Arthur Excalibur สีเขียวนะครับ ด้วยเอกลักษณ์ การคุ้มครองของราชา จะสามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของพวกพ้องเผ่ามนุษย์ 10% ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับ ก็ทีมเราเนี่ยเป็นคอมมนุษย์ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้โบนัสเลือดถึง 30% นะ ที่สำคัญยังได้ป้องกัน critical ของอัศวินพวกพ้อง 5% ต่อ1 effect debuff ที่ติดบนตัวอัศวินพวกพ้องได้นะครับจำกัดทั้งหมด 10 ครั้ง หรือว่าสูงสุดเนี่ยสามารถ stack ได้ถึง 50% เลยนะครับ แล้วก็ อย่างที่ 3 ครับก็คือความสามารถของนาโอฟุมินะครับสำหรับนาโอฟุมิเนี่ยความสามารถของเขามันจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อนาโอฟุมิตั้งท่านะครับ หากตนเองตั้งท่าเมื่อเริ่มต่อสู้ จะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องให้ถึง 30%จากพลังป้องกันของตัวเขาเองนะ แล้วล่าสุดนาโอฟุมิเนี่ยมันได้รับ buff เอกลักษณ์มาด้วยครับ ที่จะช่วยเพิ่ม damage ที่สร้างของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ถึง 30%อีกทั้งยังสามารถลด damage ที่ได้รับลงอีก 40%ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังเพิ่มพลังชีวิตอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ 5% ต่ออัศวินพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนด้วยนะครับและอาหารที่กินครับสำหรับทีมนี้เนี่ยผมก็จะกินเป็นอาหารป้องกันครินะสามารถเพิ่มป้องกันคริได้ 30% นะครับสำหรับตรงนี้ถ้าใครที่ขยันปลดฉายามานะครับมันจะสามารถเพิ่มป้องกันคริได้สูงสุดอยู่ที่ 34% นะซึ่งตัวผมเองเนี่ยเล่นตั้งแต่เกมเปิดนะครับผมยังดองจนถึงตอนนี้เลยนะแต่ล่าสุดเนี่ยผมเริ่มได้ทำแล้วครับเพราะอันนี้เนี่ยผมว่ามันจำเป็นต่อการ PVP ในโหมดชั้นสูงมากนะแล้วก็เซต Artifact ที่ผมใช้นะครับจะใช้เป็นเซตนี้เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ 7% และลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีเป้าเดี่ยว 10% ครับอ่ะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยดีกว่าว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับพร้อมแล้วก็ 3 2 1 ไปครับ โอเคเดี๋ยวเหมือนเราจะได้เริ่มก่อนนะแบบนี้ เราได้เริ่มก่อนครับ <laughs> ไม่เป็นไรเริ่มก่อนก็โอเคนะคือทีมเราเนี่ยเริ่มก่อนเริ่มหลังโอเคหมดเพื่อนๆก็มาเดี๋ยวผมเก็บ พี่ดัดเลยนะครับ ไป โจมตีศัตรูทั้งหมด อ่ะแล้วเอานาโอฟูมิตั้งท่าไว้ด้วยแล้วกัน ลองดูครับว่าจะตายหรือเปล่าพี่ดัด ผมว่าน่าจะตายนะ คือป่าเราเนี่ยบอกเลยว่าผมใส่ damage มาเต็มที่มากเพื่อนๆโอเคเรียบร้อยครับ turn แรกนี่คือ one hit melio ดัดโคตรชิวนะ โอเคนะโอฟูมิเราโยยูแล้วนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ทีมเราโคตรถึกเพื่อนๆโคตรถึกก็เดี๋ยวลองดูครับ สำหรับป่าเนี่ยเพื่อนๆต้องอย่าลืมนะว่าเขาไม่สามารถลด stat ได้นะครับ merlin ครับ ดู damage merlin กระจ้อยลอยมากอุ้ยตายปะเนี่ย โอ้โหขั้นสามมันเพื่อน เรียบร้อยครับนาโอฟูมิแต่ข้อดีนาโอฟูมิเนี่ยคือมันเด้งเพื่อนๆเห็นปะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมี2ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นนาโอฟูมิเราเลยไม่ตายนะครับ โอเคแบบนี้ก็สวยเลยเดี๋ยวผมเก็บ ศัตรูเลยนะครับไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่า ลองดู ได้ตายไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ ป๋า คือถ้าไม่ตายเนี่ยงานน่าจะเข้าเราอยู่ ไหวไหมพี่บัน เอ้ยได้อยู่หรือเปล่าโหผมว่าแบบลุ้นอะพอดีพอดีมาก ตายไหมขั้นสอง โอเคสวยครับเรียบร้อย
面倒だ。
โอ้ดูโกเทอร์คือป่าตายเนี่ยเพื่อนๆเขาจะตีโจมตีเป้าเดี่ยวแรงนะครับก็มาเดี๋ยวเราเก็บเลยโกเทอร์ การันตีความตายหรือเปล่า โกเทอร์เขาดื้อถึกเหมือนกันเลยเนี่ย มีทาเบียลแดงด้วยครับ โอเคผมว่าได้ ป่าเราไหวครับ ลาก่อน เรียบร้อยไปครับปิดเกม โหเดี๋ยวทำไม merlin เขาถึกขนาดนี้เนี่ย ทำ <laughs> ไมมันถึกขนาดนี้ ตายไหม ตายไหม โอเค เอาจริงผมชอบโจมตีเด้งของป่ามากเลย <laughs> เรียบร้อย โอเคครับมา เราได้เริ่มหลังแล้วเพื่อนๆ <laughs> นี่เลยครับทีม meta โอ้โหเดี๋ยวดูกันว่าไหวหรือเปล่าแต่การเราสวยมากขออย่างเดียวป่าอย่าตายครับแค่นั้นเลย เอาจริงข้อเสียเดียวของป่าร่างนี้เนี่ยคือมันใส่ทามิเอลแดงไม่ได้ คือถ้าใส่ได้นะมันจะเป็นอะไรที่โหดมากครับ โอ้อัพแรงป่าด้วยว่ะตายไปเนี่ย เออได้อยู่ผมว่าได้นะผมว่ารอด โอ้โหตายเนี่ย ไม่รอดโอ้โหขั้น3โอเคเฮ้ย เดี๋ยวไม่ตาย เฮ้ยป่ามีการตายเหรอไม่น่าหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวคือเมื่อกี้มันเกือบตายป่ะแต่ไม่ตายใช่ป่ะ อ่ะโอเค งั้นก็ถึงคราวเราแล้วเพื่อนๆไปเลยครับเอ้ยเดี๋ยวจริงๆผมควรเก็บดันหรือเปล่าอ่ะเพราะป่าเขาใช้ skill ไปหมดแล้วไง เออผมพลาดต้องเก็บที่ดันนะจริงๆแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ได้อยู่อย่างน้อยป่าเราก็คืนเลือดมาเต็มนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ บอกแล้วเริ่มหลังคือทีมนี้เพื่อนๆมันเอาอยู่นะ คือมันจะเหลือเลือดแบบปิ่มๆพอดีพอดีเลยอะแล้วยิ่งตอนนี้นะครับเรามีนาโอคุมิยั่วอยู่ด้วย แต่เขาน่าจะปลดได้ เนี่ยพี่ดัดเอาจริงน่ารำคาญมาก โอเคแต่อย่างที่บอกไปครับคือถ้านาโอฟุมิเราได้ตั้งท่าเนี่ยมันโคตรถึกเพื่อนๆดูดิ damage คือแบบสบายๆอ่ะ มา ก็น่าจะจบแล้วมั้งแบบนี้ ไปเลยครับ ลาก่อน
ようやくこの時。
โอเค ไปแล้วหนึ่ง โอ้โหโกเทอร์ ulti มา งานเข้าไหมเนี่ย โอ้โห merlin ไม่เด้งนะครับโกเทอร์ โอ้โหไม่เข้าหยาบปะวะ ไม่หยาบหรอกมั้ง ผมว่าได้เพื่อนๆผมว่าได้เหลือแค่โกเทอร์มันจะไปตายได้ไงใช่ไหม มันตีเท่าไหร่วะเนี่ย โอเค สบายๆนะครับน่าจะพวกเดียวกันเปิดหนึ่งการันตีมา ปิดเกม เรียบร้อย
貴様と我の差だ。
มาครับตาสุดท้ายนะครับ เขาเริ่มก่อนนะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าไหวหรือเปล่านะครับ <laughs> ไหวไหมเดี๋ยวดูมา โอเคทุกคนใช้โคเทอร์ buff หมดเลยนะครับน่าจะ buff ป่าแล้วมั้ง เห็น buff กันทุกคน อุ้ย เดี๋ยวโกเทอร์กลางขั้น2เลยเหรอ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ ก็เดี๋ยวผมเก็บ พี่ดัดนะเก็บพี่ดัดครับ เดี๋ยวดูก่อนมีเอลแดงปะ ไม่ใช่นะน่าจะเก็บได้ ป่ะแล้วก็เดี๋ยวโยยูไว้ครับ เก็บได้ไหมคือถ้าเก็บได้เนี่ยสบายขึ้นเยอะเก็บไม่ได้นี่บอกเลยว่าหนัก ตายไหมตายเหอะพี่ดัดโอ้โหเดี๋ยวทำไมดัดมัน ตายวะเนี่ย ผมว่าไม่ตายว่ะ โอเค โอเคครับดัดตายอ่ะได้อยู่ได้อยู่ มา ผมว่าผมตัดสินใจไม่พลาดนะจริงๆเก็บดัดน่าจะถูกแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนาโอคุมิ ว่าจะยื้อได้ขนาดไหน มาแล้วป๋า ไม่เข้าครับโอ้โหยืนได้รับได้2 skill ก็คือจบแล้วอ่ะจริงๆถือว่าคุ้มค่าแล้วครับนะโอถือว่าคุ้มค่าแล้วสำหรับนาโอคุมินะ โอเคสวย passive เด้งพอดีครับเรียบร้อยมา อุ้ยเดี๋ยวการ์ดเราป่าไม่ขึ้น <laughs> การ์ดเราป่าไม่ขึ้นเพื่อนๆหยาบไหมเนี่ยเก็บโกเทอร์ไหม เก็บโกเทอร์แล้วกัน ไปอย่างน้อยนะโอคุมิเรา ulti มานะครับ ได้ไหมอ่ะป่ามันก็โจมตีเพิ่มอีกปะ คิดถูกไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเก็บไปละ แต่ยังไงเขาเหลือการ์ด2ใบนะผมว่าน่าจะได้อยู่โอเคเรียบร้อยครับ มา โอ้โหป่ารวม ไหวไหมวะเนี่ย แต่ป่าเขาโดนระงับเอฟเฟกต์อยู่ไงผมว่าน่าจะได้นะนาโอคุมิเราน่าจะยืนไหว สบายเลยจบครับแบบนี้ ตีมาเลือดไม่เด้งนะครับเราเด้งเอง ไม่ตายหรอก เนาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเบเบครับไปปิดเกม ระเบิดเปลวเพลิง โอ้ดูโคตรแรง ลาก่อน ตายไหม เฮ้ย เรียบร้อยไม่รอดนะครับป่า merlin ก็ไปอีกคนเลยแล้วกันแสงจู่โจม ไม่ตายแน่เลย <laughs> ว่าแล้วไม่ตาย แถมมาอีกทีแสงจู่โจม เรียบร้อย
貴様と我の差だ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP ในโหมดชั้นสูงทีมเริ่มหลังวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวเรามาดูเซตอุปกรณ์ที่ผมใช้สำหรับคลิปนี้กันดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยใส่อะไรกันบ้างนะครับก็เริ่มจากอุปกรณ์นะครับของป๋าเนี่ยผมใช้เป็นเซต damage เลยเพื่อนๆโจมตี cri damage นะครับเซตมาตรฐานเลยนะแต่ถ้าใครที่คิดว่าป๋ายืนไม่ไหวตรงนี้เพื่อนๆอาจจะลองใส่เป็นเซตเลือด cri damage ดูก็ได้นะครับน่าจะช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้ป๋าเนี่ยเยอะกว่าเดิมนะแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าผมก็ยังไม่ลองนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเป็นเลือด cri damage มันจะพอปิดดัดใน one hit หรือเปล่านะซึ่งถ้ามันไม่พอมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเพื่อนๆใช้เซตโจมตี cri damage เนี่ยแหละแต่ว่าช่องกลางเนี่ยให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นป้องกัน cri นะครับน่าจะช่วยให้ป่าเนี่ยมันถึกขึ้นกว่าเดิมได้นะก็ใส่ป้องกัน cri ไปเลยทั้งคู่ตรงนี้ก็ได้นะครับส่วนตัวที่2นะครับนาโอฟูมิผมก็จะใช้เป็นเซตป้องกันล้วน6ชิ้นเลยนะครับสำหรับเซตนี้ของนาโอฟูมินะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเซตที่ผมทำตั้งแต่ผู้กล้าโลกเข้าครั้งแรกหรือว่า2ปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีนาโอฟูมินะครับแล้วยังไม่ทำเซตอุปกรณ์อยากจะทำเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะครับก็คือช่องกลางเหมือนกันครับณยุคปัจจุบันผมว่า stat ที่ดีกว่าป้องกันเนี่ยมันคือป้องกัน cri เพื่อนๆเพราะตัวละครยุคหลังนะครับโจมตี cri กันแบบเยอะมากแล้วก็แรงโคตรๆนะดังนั้นตอนนี้ถ้าใครที่จะทำเซตอุปกรณ์ให้นาโอฟูมินะครับผมแนะนำว่าช่องกลางเนี่ยให้เลือกออฟรองเป็นป้องกัน cri จะดีกว่านะและสุดท้ายพี่บันใส่ของเรานะครับผมใช้เป็นเซตเลือด cri damage ครับเพราะ line up นี้ผมกะให้ป่าเป็น damage หลักนะครับส่วนพี่บันเนี่ยเป็น damage รองของทีมแต่พี่บันก็ต้องถึกด้วยเพราะว่าถ้าบันตายเนี่ยตัวละครอื่นทีมเราเนี่ยมันก็จะบางขึ้นแบบโคตรๆนะดังนั้นมันก็ควรจะมี damage ด้วยแล้วก็ควรจะไม่ตายด้วยนะครับผมก็เลยเลือกให้เป็นเซตเลือด cri damage แบบนี้นะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
に揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。